สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับผม Workshop Figma Advanced นะครับผมซึ่งเป็น Workshop ที่ผมบอกได้เลยนะครับว่า เรียนกันแบบเต็มที่เลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะ up skill นะครับ คนที่เคยเป็น Figma ในระดับพื้นฐานนะครับ หรือว่าพอรู้แล้วนะครับว่าโอเค Figma นะครับมันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ใช้งานในส่วนของตัว Auto Layout เบื้องต้นได้นะครับ ใน Workshop นี้นะผมจะทำการ up skill ของคุณนะผมให้เป็นสู่ระดับ Professional มากขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำตัว ที่เป็น Advanced Auto Layout นะผมเรื่องของ Variable นะครับ เรียนการทำตัวการเปลี่ยนภาษาการเปลี่ยนธีมนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนสีนะครับสำหรับการใช้ Variable นะครับ เราจะได้เรียนรู้เทคนิคการทำ Variable นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเรียนจบทำการบ้านส่งผมออกใบ Certificate ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของ Figma Advanced เรียนอะไรกันบ้างนะครับ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด ห้า Workshop รวมกับอีก หนึ่งการบ้านนะครับ Workshop ที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการ สร้างนะครับผมตัว Responsive นะครับผมจากตัว Desktop นะครับ แท็บเล็ตแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น ตัว mobile นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ถ้าสมมติคนที่มีพื้นฐานนะผมก็จะเห็นว่าในส่วนของ mobile นะครับ เวลาที่เราตัด wrap ลงมานะผมเฮ้ยทำไมมันถึงเป็น full width ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้รู้เทคนิคเคล็ดลับนะครับผมในการทำ full width กับตัวที่เป็น mobile screen ของตัว wrap นะครับผม Workshop ที่สองนะครับผมเราก็จะได้เรียนในส่วนของตัว Introduction นะครับผมเรื่องของ พื้นฐาน Variable นะครับผมว่ามันมี สี่ ส่วนนะผมเรื่องของสีตัวเลข string หรือว่าตัวอักษรแล้วก็ boolean นะครับพอเราเรียนพื้นฐานของตัว Variable เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาสู่ในส่วนของตัวที่เป็น ตัว Workshop ที่สามนะครับเราก็จะได้เล่นนะครับในส่วนของตัว Auto Layout นะครับการเปลี่ยนธีมนะครับผมการเปลี่ยนภาษานะครับ ตัวบทนี้นะผมก็ค่อนข้างจะ Advanced นะครับผมเราจะได้เรียนรู้เทคนิคนะครับผมในเรื่องของการทำ Auto Layout ที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับ Workshop ที่สี่นะครับเป็นสุดยอด Workshop เลยนะครับเราจะได้เรียนในส่วนของตัว Shopping Cart นะครับมีการเพิ่มนะครับลด ในส่วนของตัวสินค้านะครับปรับเปลี่ยนราคา item นะครับ แล้วก็ผลรวมของราคาจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเราสามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับผมเรื่องของการขนส่งได้นะครับผมจะเป็น Standard Delivery ยู พี เอส หรือ FedEx นะผมราคาก็จะปรับเปลี่ยนกันไปนะครับมีการเขียนเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็ Workshop ที่ห้านะครับจะเป็น Workshop ในเรื่องของการ ปรับแต่งแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมการเปลี่ยนขนมปังนะครับการโชว์ในส่วนของตัวท็อปปิ้งต่างๆนะครับผมการเลือกซอสนะครับก็จะเป็น Workshop สนุกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยการทำการบ้านนะครับผม ในการเลือกส่วนของการแสดงผล ที่เป็นตัว category ต่างๆของตัว อาหารที่อยู่ภายในร้านนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตัว Workshop นะครับผมทั้งหมดที่อยู่ใน ตัว Figma Advanced นะครับผมที่ผมได้ทำการจัดสอนขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของตัวที่เป็นสอนสดออนไลน์ ผ่าน Zoom นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีในส่วนของการที่ไปสอนแบบเจอตัวนะครับ สามารถเรียนแบบตัวต่อตัวก็ได้นะครับผมนัดเข้ามานะครับผมกับผมนะครับ ผมก็จะสอนในแบบตัวต่อตัวนะครับ ผมว่าจะเป็น ตัวต่อตัวออนไลน์นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยู่แถวนนทบุรีพระรามห้านะครับ ก็สามารถที่จะ มาเรียนที่ในส่วนของที่บ้านผมก็ได้นะครับ ผมปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น ตัว Workshop ตัวนี้นะครับ ยังไงนะผมผมก็ฝาก Workshop ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมผมมี ไลน์ แอดนะครับผม แอด Figma นะครับผมสามารถจะแอดเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่สำคัญนะผมสามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้แล้ว นะครับผมโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใน Workshop ออนไลน์สนุกๆนะครับผม สวัสดีครับผม